เราท่านที่มีอาการกรดไหลย้อนนะครับรู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดไม่หายนะครับเนื่องจากว่าคุณอาจจะเข้าใจว่าคุณเป็นที่กระเพาะอาหารอย่างเดียวนะครับเลยรักษาไม่ตรงจุดนะครับวันนี้นะครับ U-QMAC นะครับตอบโจทย์เรื่องของคนที่เป็นกรดไหลย้อนมากๆของเรานะครับเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับที่ได้ trademark คิวมินกัสนะครับซึ่งเป็น trademark จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะช่วยทั้งหมด หก อาการด้วยกันนะครับอย่างที่ หนึ่ง คือดูแลแผลในกระเพาะอาหารนะครับอย่างที่ สอง ยับยั้งแบคทีเรีย เอช พี โอ ไล ที่เป็นสาเหตุทำให้กระเพาะอาหารติดเชื้อ แล้วอาจจะลุกลามเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารได้นะครับอย่างที่สามนะครับจะดูแลเรื่องของกระชับหูรูดนะครับลดการที่กรดกระฉอกขึ้นมานะครับอย่างที่ สี่ ดูแลกรดแก๊สในกระเพาะอาหารนะครับอย่างที่ ห้า ดูแลระบบลำไส้นะครับมีพรีไบโอติกด้วยนะครับอย่างที่หกนะครับดูแลเรื่องของตับอ่อนให้ผลิตน้ำดีได้มากขึ้น การย่อยไขมันจะทำได้ดีขึ้นคนที่มีอาการท้องอืดแน่นหรือว่าท้องป่องนะครับอันนี้เกิดจากการที่ตับนะครับผลิตน้ำดีไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการแบบนี้อยู่แล้วก็ดูแลมาหลายอย่างแล้วไม่ดีขึ้นนะครับ U-QMAC นะครับเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถดูแลได้ทั้งหมด หก อย่างเลยนะครับวันนี้สนใจทักเข้ามาตามเบอร์ที่เราขึ้นให้ตอนนี้ได้เลยนะครับ